มาค่ะทุกคนทำกับข้าวให้หมวยกัน วันนี้ก็ทำกับข้าวง่ายๆนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ กระเทียมเหลืองดีแล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ นิดหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ ซอส ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ทำด้วยความรีบนะทุกคน งานเยอะค่ะวันนี้ นี่ก็ผัดให้แห้งนะคะทุกคน รวนไก่ให้แห้ง รสชาติเป็นไงนะ ขอชิมสักหน่อยนึง อื้อหือ กำลังอร่อยเลยทุกคน แล้วก็จะ รวนให้แห้งเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก็หอมน่ากินแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มันไม่มีผักชีนะคะทุกคน มีแต่ต้นหอม ยาก็ใส่ต้นหอมไป แล้วก็ผัด เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เสียง เสียงใครเนาะ ร้อนไหมร้อนไหม ทีนี้ ยาก็จะตีไข่สองฟองนะคะทุกคน ทีนี้ก็เอาไก่ที่รวนเสร็จแล้วใส่ลงไปนะคะ เป็นไข่เจียว ไก่สับของย่านะคะ อุ๊ย มันยังไม่กรอบ เดี๋ยวขอขอกรอบอีกนิดนึง ขอกรอบอีกหน่อยนะ แค่นี้ก็เสร็จเลยค่ะ ไม่อยากจะใช้ตะหลิวอีกอันนึงก็ต้องใช้ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก หอมมาก อือ เสร็จแล้ว ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น ไข่เจียวห่อหมูสับของย่านะคะ น่ากินไหม <laughs> ถ้าน่ากินฝากกดเลิฟกดไลค์ให้หน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆสำหรับ เด็กๆเนาะ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ โอ๊ย ลืมนะเนี่ย ลืม ลืมกดทำหน้าปกตอนที่เจียวไข่ ว้าว ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกใจก็ลองไปทำกินดูนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ